สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูโอเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูโอจะสอนเนื้อเรื่องของมาตราแม่กกนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนอ่านคำพื้นฐานไปพร้อมๆกับคุณครู แล้วก็อย่าลืมจดลงในสมุดคำพื้นฐานกันด้วยนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เฉลย สาริม ตลิ่ง ตะแกรง ตั๊กแตน ถล่ม ถวิล เทอม แท็กซี่ ธนาคาร อ่ะ ทีนี้คุณครูให้นักเรียนอ่านคำนี้ไปพร้อมๆกับคุณครูโอค่ะ คำนี้อ่านว่า กระจก เก่งมากค่ะ จอโอกอจก สังเกตคำว่าจกนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ คำต่อไปค่ะ หมวก หอมออัวกอ หมวก เห็นตัวสีแดงไหมคะ ตัวสะกดที่เป็นสีแดงเป็นตัวกอไก่ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของมาตราแม่กกนั่นเองนะคะ มาตราแม่กกนะคะ คือคำที่มีกอไก่เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา และก็ยังมีขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ ที่เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ซึ่งออกเสียงเหมือนกับกอไก่เลยนะคะ เป็นตัวสะกด ถึงแม้ว่าจะมีตัวสะกดเป็นขอไข่ คอควาย หรือว่าคอระฆังนะคะ เราก็จะออกเสียงเป็นเสียงกอไก่นั่นเองค่ะ มาอ่านคำไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มกันเลย เมฆ เชื้อโรค ตัวเลข ฉีก กระติก ความสุข ชวนมาตอบค่ะ บอกครูหน่อย คำไหนมีมาตราแม่กกเอ่ย ระหว่างคำว่า บริโภค กรุณา บริโภคนั่นเองค่ะ เพราะคำว่าโภคนะคะ มีคอควายเป็นตัวสะกด ซึ่งคอควายออกเสียงเหมือนกอไก่นั่นเองค่ะ คือแม่กกนะคะ ข้อต่อมาค่ะ คำไหนเป็นแม่กกเอ่ย กงเกวียน วัคซีน วัคซีนนั่นเองค่ะ เพราะคำว่าวัคซีนนะคะ มีคำว่าวัคนั่นเอง ซึ่งมีคอควายเป็นตัวสะกด และคอควายเป็นตัวสะกดของแม่กกนะคะ เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อไหนมีมาตราแม่กกค่ะ ก้อนเมฆ กรรมกร ก้อนเมฆนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย เพราะคำว่าเมฆนะคะ มีคอระฆังเป็นตัวสะกด ซึ่งคอระฆังนะคะ ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ บอกคุณครูหน่อยว่าคำไหนมีมาตราแม่กกนะคะ ระหว่างคำว่า สุนัข กำลังกาย สุนัขนั่นเองค่ะ สุดยอดไปเลย เพราะคำว่าสุนัขนะคะ มีขอไข่เป็นตัวสะกด ซึ่งจากขอไข่นะคะ เป็นตัวสะกดในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลย สรุปนะคะก็คือมาตราแม่กกเนี่ยมีกอไก่เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรา และก็มีขอไข่ คอควาย คอระฆัง เป็นตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ แต่โดยรวมนะคะก็คือทั้งกอไก่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ จะออกเสียงเป็นกอไก่นั่นเองค่ะ กิจกรรมวันนี้ค่ะ ให้นักเรียนวงกลมคำมาตราแม่กก แล้วก็ฝึกอ่านคำไปด้วยนะคะ เหมือนตัวอย่างที่คุณครูให้นะคะ กรรมการ ตัวเลข ไก่ป่า ให้วงคำที่เป็นแม่กกนั่นก็คือคำว่าตัวเลขค่ะ เพราะคำว่าเลขนะคะ มีขอไข่เป็นตัวสะกดซึ่งขอไข่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเองค่ะ ให้นักเรียนฝึกทำจำนวนสามข้อนั้นค่ะ นี่คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้า ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนในวันนี้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้คุณครูโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ